ทุกคนครับไคโอเล่น Free Fire ทุกคน If you win me today นะ I give you 1,000 บาท
Oh,
ถ้าไคโอ ชนะผมวันเนี้ยผมให้1,000ดิว
I win. Deal.
เริ่มแล้วครับทุกคน Fizart VLOG vs ไคโอทุกคนนะ สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมมาหาไคโอนะฮะกองหน้าชาวบราซิลเบอร์ 10 ของนารายูไนเต็ดครับทุกคนคือเรื่องมันมีอยู่ว่าไคโอเนี่ยเขาเล่นเกม Free Fire ด้วยทุกคนผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะผมเพิ่งรู้มาไม่นานนี้เองว่าเขาเล่นเกมด้วยคือผมไม่คิดนะว่าแบบระดับกองหน้านักฟุตบอลจะเล่นเกม Free Fire เข้าใจป่ะแต่พอผมรู้อะผมก็เลยแบบไคโอกูก็เล่นเหมือนกัน <laughs> จริงเล่นเหมือนกันผมก็เลยว่างั้นแข่งกันไหมผมก็เลยแข่งกันแล้วรอบก่อนนะแล้วก็ผมชนะไปแล้วก็ผมก็บอกว่าเฮ้ยไปฝึกมาก่อนนะแล้วก็เดี๋ยวมาแข่งกันใหม่อะไรเงี้ยแกว่าโอเคแกว่าแกจะซื้อมือถือใหม่ก็คือ iPhone 16 แล้วก็ตอนเนี้ยแกซื้อมาแล้วด้วยทุกคนก็แกท้าผมอีกครั้งนึงว่าเอ้ยมากูพร้อมแล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไงรอบนี้ซึ่งรอบนี้นะฮะผมมาหาถึงห้องของแกนะฮะเพราะว่าผมจะเอากล้องเนี่ยมาให้แกด้วยให้แกแบบถ่าย reaction ตอนแกเล่นนะคือวันก่อนเราเล่นกันแบบต่างคนต่างเล่นไงผมก็เล่นที่บ้านผมแกก็เล่นที่บ้านแกไงมันก็เลยแบบไม่ได้สนุกเท่าไหร่คลิปนี้ก็เลยเอากล้องมาด้วยแล้วกันสนุกสนานเป็นคอนเทนต์ไปเลยเดี๋ยวผมโทรหาแกก่อน
Hello, my friend.
โอเค where are you? I stay in front อ่ะเดี๋ยวแกออกมาเดี๋ยวแกออกมาแกน่าจะอยู่ฝั่งนี้นะเออเนี่ยรถแก Hello
Hey, my friend.
<laughs> ใครเฮ้ย you stay alone อ่ะ
Alone.
เฮ้ยอยู่คนเดียวไม่น่าเชื่อ Hi.
How are you? Good.
I'm fine, good.
And you?
You ready นะ
Yes, ready. I train you.
แล้วก็ดูมือดิ
<laughs>
มันมีไอ้นี้ด้วยอ่ะเฮ้ยเหมือนนักแข่งเลยอ่ะ
Training, sure.
You training นะ
Training for win.
And you buy new phone
New phone for win.
ซื้อมือถือเครื่องใหม่เพื่อชนะ iPhone 16
16 Pro Max.
Pro Max
Yeah.
เฮ้ของผมเนี่ย15 เองนะแต่ผมเล่นในคอมนะผมบอกแกแล้วว่าผมไม่ถนัดในมือถือ
Change sure.
I cannot play ไอ้เล่น in computer ผมไม่ถนัดจริงไงในมือถือ You ready นะ
Okay. Yes, yes.
I give camera for you.
Oh,
You stay alone นะ
yeah, yeah. Yeah, sure.
No ready.
Ha, no ready.
Can I record? Can I?
Can really?
<laughs>
Hey, today I win, huh? Sure, 100%.
100% นี่แกบอกว่าชนะแน่ 100% มาเนี่ย You just start for record and finish one match, stop. Match two you got again
Again.
and finish, stop.
Okay.
You record maybe 20 minutes, you stop and you ready? You
And wait.
นี่
Okay.
stretching
Stretching, warm up.
up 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 up. The rule today, we play three match.
Okay.
If you win two in three, you win.
Okay.
โอเคนะ
Okay.
เล่น3แมตช์คือถ้าชนะ 2-0 ก็คือชนะเลยแต่ถ้าเสมอ 1-1 ก็ one match.
One match more. You ready?
Interview before game interview and how about you think today?
Win, sure, 100%.
Win, right?
I training last night and today in the morning.
Training.
Training.
And you how do you feel after you buy new phone?
It's different a little bit sensibility, but it's better for player.
Better. Ready to win.
Yeah, very. And you, ready?
<laughs> I think I wanna win you
Well.
8-0
<laughs>
8-0
Okay.
ละ
Can.
Okay, see you. I come back for my home because I play in computer.
Okay.
See you.
Okay, yeah. Oh.
You don't forget use Nara jersey นะ
Yeah, that's I have one. I have one here.
You have นั่นไหม ticket create room <laughs> you have ไหม
No, I have.
No have เหรอ
No.
I don't have to have to pay ฮะ 100 diamond. Okay, so no problem. I will buy. ไม่มีบัตรสร้างห้อง เรียบร้อยฮะทุกคน ตอนนี้เราให้กล้องให้กับไคโอเสร็จแล้ว
100%.
If you don't อ่ะ if you don't อ่ะ <laughs> อ๋อไม่กล้าไม่กล้า100%อ่ะไหนบอกว่า100%
100%.
If you don't อ่ะ
No, I don't know.
Match worn นะ match worn your jersey match worn อ่ะ
Yeah, I send to you.
อ่ะ
Okay.
Okay, after next match.
After Patani, play with Patani camp.
After ปัตตานี Okay.
Because Patani come to play here in Aracha.
If you win me today นะ I give you 1,000 บาท
Oh,
ถ้าไคโอชนะผมวันเนี้ยผมให้1,000
I Nampan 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 ma.
เดียว เดียว
Here,
1,000 บาท and match worn.
I send one for you.
Okay, <laughs> I ready. I don't worry because I มั่นใจ
Nampan
น้ำปั่นอะไรวะน้ำปั่น
nampan baht.
อ๋อ1,000 บาท ผมก็บอกอะไรน้ำปั่นน้ำปั่นอะไรนะ
Nampan baht.
<laughs> น้ำปั่นบาท1,000 บาท โอเค see you bro.
See you. Good luck, huh?
ไปเดี๋ยวเราเจอกันที่บ้านทุกคน see you.
You.
มั่นใจมั่นใจผมมั่นใจเลย
I got.
คือคอมกับมือถืออะทุกคนมันต้องยอมรับตรงๆว่าคอมมันได้เปรียบนิดนึงแต่ถือว่าแกกล้านะ แต่บางคนต่อให้เล่นในคอมก็เถอะนะ แต่ถ้าฝีมือไม่ถึงจริงๆมันก็แพ้นะ เออแต่ผมมั่นใจผมมั่นใจ คือผมมั่นใจนะว่าไม่แพ้ ผมถึงกล้าบอกไว้ถ้าคุณชนะเอารางวัลไปเลย1,000คือผมมั่นใจอะในฝีมือตัวเองใช่ไหมล่ะ เออใครๆก็ต้องมั่นใจในฝีมือตัวเอง ก็คือ1,000 บาทถือว่าเป็นรางวัลแล้วกันและอีกอย่างแกก็ออกคลิปกับเราบ่อยไง เออเราก็แบบเออให้แกบ้างอะไรเงี้ยนะ ก็ไม่ได้ซีเรียสนะถ้าแพ้ขึ้นมาจริงๆอ่ะ อยากแพ้เหมือนกันนะ <laughs> ไปกลับบ้านกัน มาเข้าเกมครับ ไคโอน่าจะพร้อมแล้วทุกคน ผมพิมพ์ไปแล้วว่า ready bro เขาไม่ตอบน่าจะเริ่มละ โอเค 3 2 1 เฮ้ย ตื่นเต้นอ่ะทุกคน คือไคโอเขาเก่งนะทุกคนเขาแบบชอบมากนะ ผมเห็นตั้งแต่ตอนที่ไปภูเก็ตอ่ะ บนรถอ่ะ บนรถเป็นหลายชั่วโมงอ่ะเขานั่งดูแต่คลิปแบบเนี้ย Valorant บ้าง Free Fire บ้างอะไรเงี้ยทุกคน รอบนี้เดี๋ยวผมเอาเป็นปืน MP40 เดี๋ยวซื้อเกราะก่อน เออ นี่แหละ ไป เริ่มนะครับทุกคน Fizart Vlog vs ไคโอทุกคนนะ เชียร์ไคโอกด 10 เชียร์ฟีซาร์กด 55 ทุกคน ผมประมาทไม่ได้นะเขาเก่งทุกคนนะ อุ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วทุกคนไคโอไคโอ รอบนี้ผมจะใช้หมัดก่อนทุกคนนะ ผมว่ามันน่าจะอ้อม มาดียังไงมาแล้ว เอ้ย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 นี่ถ้าผมยิงเมื่อกี้เรียบร้อยนะ แต่ผมจะลองใช้หมัดดูก่อนทุกคน ไม่น่าได้ทุกคน หมัดคือเราไม่ได้มี skill ด้วยทุกคนถ้าเราใส่ skill แบบหมัดแรงน่าจะได้อยู่อุ้ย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  ต้องสู้ด้วยปืนนั่นแหละอุ้ย อุ้ย ไคโอไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ อ๊บอ๊บนี่ไงทุกคน เฮ้ยทุกคน โอ้ไม่ง่ายอ่ะ
1-0.
รอบสองเดี๋ยวผมลองใช้ snipe ผมเนี่ยเทพ snipe ไม่อยากโม้ทุกคน อ๊บ ไม่โดน อุ้ยระยะใกล้ก็มาเถอะระยะใกล้ก็มาเถอะ อุ้ย ได้เจ็บอยู่ได้เจ็บอยู่ ปิดแล้วป่ะปิดแล้วป่ะอ๊บ150โอ้ ประมาทไม่ได้นี่เราประมาทนะเราใช้ snipe
Hey, 1-1, eh?
รอบที่3นะฮะตอนนี้ยังเสมออยู่ที่ 1-1 ทุกคนเราใช้เป็นปืน Woodpecker นะนั่นนั่นนั่นว่า ออกมาดิออกมาดิไคโอ Where are you ไคโอไคโอ เอ้ยไอ้จ๊ะเอ้ย Come on come on bro โอ้มาตายแล้วรอบนี้จบแล้วโอ้ยยาทุกคนอีกนิดเดียว อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง เทนนิสทุกคน 2-1นะเรากลับมานำแล้วนะเห็นแล้วเห็นแล้วหัวมันอุ้ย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  นึกว่ามันไม่เห็นเรา มาปุ๊บจบ ลูกเดียวรู้เรื่องทุกคน
Nah.
You good นะ but I good better. Come on bro come on bro ไคโอไคโอผมจะเอา 8-1 ให้ได้อะ <laughs> ปั่นปั่นกันหน่อยเราปั่นกันหน่อยถ้าผมยิงอ่ะน่าจะไปแล้วทุกคน เฮ้ยเห็นไหมเอ้า เฮ้ย นี่เราประมาทเกินไปหรือเปล่าเนี่ยเฮ้ยไคโอเอาจริงว่ะ เราติดประมาทอีกแล้วทุกคน คือผมไม่อยากยิง 8-1 8-0 หรอกเดี๋ยวเขาบอกว่าโหดเกินให้มันมีแพ้บ้างทุกคนแต่ว่าแกโหดนะแกโหดนะ ยิง โอ้โหหัวครับหัว เฮ้ยโอ้เห็นไหม 3-3 แล้วทุกคน
3-3, my friend.
เฮ้ยเห็นละเห็นละเห็นละเห็นแกละเนี่ย เอาดิ ไม่ยอมแล้วไม่ยอมแล้วผมไม่ออมมือให้แล้ว อุ้ยนึกว่าอยู่ในนี้ไหนวะอุ้ย โอ้หัวทุกคน Where is Kaio? Where are you bro? Where are you? ถ้าจะเล่นซ่อนแอบแบบนี้ไปเล่นกับมันเป็นเน็ตนะ <laughs> จริงๆ เขาไม่ได้แอบเขาไม่ได้แอบเราหาไม่เจอเอง อุ้ยอุ้ยอุ้ยเราอยู่ในน้ำทุกคน โหไม่ได้หายใจเลยทุกคน จบแล้วทุกคนเขาก็โหดเขาก็โหด4-4ฮะ รอบนี้นะฮะ 4-4 แล้วทุกคนเราต้องการชัยชนะนะครับไม่งั้นเราจะเสียหน้าทุกคน ยัง อุ้ยเข้าหัว อุ้ยเข้าหัว อุ้ยโอ้โหทุกคนโอ้เนี่ยผม ไม่ต้องหลบไม่ต้องซ่อนแล้วทุกคนสบาย เฮ้ย โอ้โห
É a rude toda.
ไคโอ headshot headshot I wanna be loser ไคโอ Headshot เราอ้อมหลังไป โอ้ย I wanna be loser bro เลือดแกน่าจะน้อยแล้วทุกคน อุ้ยยังอยู่อีกเหรอ โอเค
Não vai ser.
เนี่ยทุกคนดู เนี่ย ถ้าผมจะยิงผมยิงไปนานทุกคน นี่อุ้ย เนี่ยทุกคน เฮ้ย ครับ อุ้ยไม่โดนว่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยไม่โดน ผมไม่ได้ออมมือให้นั่นเนี่ย <laughs> 6-6 อยากเห็น reaction เข้ามาเลยว่าเขาเป็นไงบ้างตอนนี้ มาทุกคนรอบนี้ 6-6 แล้วทุกคนผมจะเอาจริงนะผมไม่ประมาทแล้วทุกคน3 2 1มาแล้ว1 2จบ ไคโอไคโอไคโอมาครับเฮ้ยยังอยู่นึกว่าหายแล้วเมื่อกี้ ไคโอ ไอ้ โอ้ทุกคนผมนึกว่าอยู่หลังนี้
<laughs>
ใครยิงแล้วก็ชนะรอบนี้เนี่ยก็คือได้แชมป์ไปนะเพราะว่ามันครบ8แล้วไงทุกคนก็ได้1แต้มไปเราจะแข่งด้วยกัน3แมตช์ไงนี่คือแมตช์แรกไงทุกคน ใช้ปืนสั้นอีกนะใช้ปืนสั้นอีกนะ ไคโออยู่หลังต้นไม้ทุกคน มา มา มาอุ้ยอุ้ยยังไม่ตาย อุ้ยโอ้ยกระตุก
1-0. <laughs> Hey, my friend.
โอ้โหทุกคนแมตช์แรกเราแพ้ไปทุกคนนะไคโอได้แต้มแรกไปเฮ้ยคือผมว่าผมสู้ได้นะผมเล่นแบบเอามือนิดหน่อยทุกคนแต่สุดท้ายเรามาพลาดจริงๆในแมตช์สุดท้ายทำให้เขาได้แต้มแรกไป ผมต้องเอาจริงนะทุกคนเพราะว่าเขานำไปแล้ว 1-0 นะทุกคนผมว่าผมชนะได้นะเมื่อกี้ มารอบนี้ผมใช้เป็นลูกซองนะกระบอกเดียวพอผมโกรธตัวเองอะแบบโอ้โหประมาทไป เฮ้ย ปั๊มยาอยู่เหรอคะ ไคโอ อุ้ยโอ้เข้าหัวเป็นไง ผมบอกแล้วทุกคนคือไม่อยากเอาจริงไงนี่พอผมเอาจริงเป็นไง 1-0 นะนำแล้วทุกคนมา มาทุกคน รอบนี้เราจะเอา 8-0 ทุกคนอุ้ย ผมแบบอันดับหนึ่งในนราธิวาสทุกคนมา <laughs> ไคโอเล่นซ่อนแอบเหรอลูก ไคโอ where are you นิ่งมากนิ่งมากมาสิ อุ้ยอุ้ยยังไม่ตายไม่ตาย อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย bro อุ้ย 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 อุ้ยโอ้3-0ครับโกรธนะโกรธนะโกรธตัวเองอะที่ประมาทไปเมื่อกี้ผมก็เลยแบบเอาจริงนะรอบนี้ มาดูกันว่า 8-0 เราจะทำได้หรือเปล่าทุกคน ไคโอ ไคโอไคโอโอ้ ผมเห็นแกแวบๆแล้วนะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้ผมจะปั๊มยาก่อนไม่ทันขาดคำทุกคน ก็อย่างว่าทุกคนก็คือเกมนี้เราประมาทไม่ได้นะทุกคน น่าจะอยู่ข้างหลังนี้ทุกคน ใช่ละ บับเอ้ย บับเอ้ย บับเอ้ยไงทุกคนคือเรื่องสไนเนี่ยผมไม่อยากโม้อะผมอันดับหนึ่งในนราจริง ถ้าใครกล้านะกดไลค์ด้วยแล้วก็คอมเมนต์บอกว่าผมจะแข่งสไนกับพี่ มาดิ ออกมาสิยังไง ออกมาสิ อุ้ย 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 5-2ครับทุกคน คือเราใช้สไนแต่ว่าเราจะไม่ซุ่มยิงทุกคนนะ แล้วมันก็แบบดูไม่ทันไอ้เข้าไปทุกคนเข้าหัวเต็มๆนะทุกคนดอกนี้
Not bad.
ไคโอไคโอ อุ้ย อุ้ยมาโผล่ที่นี่เหรอ เฮ้ยอยู่นี่ไอ้ไม่ทันไม่ทัน อยู่นี่ไงอีกลูกหนึ่ง อีกลูกหนึ่งโอ้ย อุ้ยยังไงเนี่ยผมใช้สไนผมบุกนะผมไม่ใช่ว่าใช้แล้วก็แอบนะทุกคนผมบุก มาไคโอผมจะปิดเกมแล้วผมจะเอาให้มันเร็วๆเลยทุกคนมา เราเจาะไอ้วอลเลย เอ็นดูแกทุกคน แต่ว่าเราก็ต้องสู้นะเราอยู่ในสนามรบเราก็ต้องเต็มที่ก่อนทุกคน คือถ้าเราไม่ยิงคู่ต่อสู้มันก็คือการที่แบบว่าเราไม่ให้เกียรติคู่แข่งไงผมก็เลยต้องยิงนะทุกคนนะ โอเคทุกคนก็ชนะนะฮะสำหรับรอบนี้ก็คือผมได้อีกไปแล้ว1คะแนนนะฮะก็เป็น 1-1 นะตอนนี้ก็คือมีอีกแมตช์หนึ่งซึ่งแมตช์นี้ถ้าผมชนะอีกก็จะเป็น 2-1 แต่ถ้าผมพลาดขึ้นมาแล้วเขาชนะก็จะเป็น 2-1 เขาก็จะกลายเป็นผู้ชนะไปเลยทุกคนนะก็ถือว่าเป็นรอบตัดสินนะทุกคนนะแต่ผมขอยืดก่อน รู้สึกว่าเมื่อยมากเลยทุกคน รอบสุดท้ายทุกคนนะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ชนะนะ ตอนนี้ไคโอมาแล้วทุกคน ลูกเดียวตาย <laughs> เอ็นดูแกทุกคนคือผมไม่ได้เอาจริงนะผมแค่ยิงให้มันแบบโดนอ่ะแล้วมันก็เข้าหัวเลย <laughs> เอ็นดูไคโอมากเลยทุกคน 1-0 ฮะ 1-0 แล้วนะก็มาลุยกันต่อครับ โอ้ย อยู่ข้างบน ลงมาแล้วแล้วก็ ปั๊บ150อีกลูกหนึ่งอีกลูกหนึ่ง ไหนไคโอแล้วอ่ะเผลอแป๊บเดียวหายไปแล้วทุกคน น่าจะแอบตรงไหนอยู่อ๋อนี่ไง เฮ้ยไม่โดนนี่ไงไม่โดน บอบ บอบเอ้ยบอบเอ้ยเป็นไงทุกคนอันนี้ผมใช้ความสามารถประมาณสัก 10% พอ
Mm.
ขี้โม้จริงทุกคนคือเราเล่นในคอมเนี่ยทุกคนมันได้เปรียบไง เห็นขาอยู่นะไคโอ เฮ้ยเห็นปืนแบบเมื่อกี้เฮ้ย เรียบร้อยยังอยู่ อีกสักลูกไป ผมไม่อยากโม้จริงทุกคน เราเจอคู่แข่งเราก็ต้องยิงนะทุกคนนะเราจะออกมือไม่ได้ก็เดี๋ยวมาดูกันรอบนี้ผมทำได้หรือเปล่า 8-0 มาดิมาดิมาดิ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยทุกคน ผมเล็งไม่โดน อุ้ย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 เกือบ ไคโอไคโอ โอ้ย กระสุนไม่ทันโอ้ยหมดยังไงเนี่ยโอ้ยโอ้ยโอ้ ผมว่าไคโอแกก็ต้องสู้ต่อทุกคนนะคือแกก็คงไม่ยอมให้ผมชนะแก 8-0 ทุกคนนะแกก็คงอยากจะยิงผมสัก8-1 8-2 ไงทุกคนเห็นปะ นี่ผมแบบตกใจนะทุกคนนะผมตกใจไงแกโผล่มาปุ๊บปุ๊บเลยเมื่อกี้ ถ้าเรื่องฟุตบอลนี่ผมยอมแพ้ผมสู้ไม่ได้แบบห่างชั้นเลยทุกคนถ้าพอเรื่องเกมยังก็พอสู้ได้อยู่ทุกคน ก็นั่นแหละคนเราแต่ละคนก็เลยมีความสามารถที่แตกต่างกันไปทุกคนนะบางคนถนัดเล่นเกมบางคนถนัดเตะบอลบางคนถนัดทำ YouTube ไอ้นู่นนี่นั่นก็นั่นแหละทุกคนเราอย่าไป ไอ้นั่นกับความฝันคนทุกคนนะ อย่าไปดูถูกทุกคนนะเดี๋ยวนึงผมยิงแกก่อน คือผมพยายามจะสอดแทรกสาระให้น้องๆไงทุกคน มาไคโอ ไคโออุ้ย อุ้ยเอ้ย ไป มาแล้วมาแล้วปุ๊บ เป็นไง มา 6-0 ทุกคนอีก2ครั้งทุกคนนะจบเกมนะ 8-0 นะมาดูกันว่าผมจะทำได้หรือเปล่า ไคโอเฮ้ย นี่มันใช้หมัดพอทุกคน ถ้าผมมี skill หมัดนะ ผมว่าผมคง ทำได้นะแต่นี่ผมไม่มี skill หมัดหมัดแบบ skill หมัดหมัดแรงอะทุกคน อ๋อประมาทเกินทุกคน
Hey, my friend, you crazy, you crazy.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรทุกคนเราเอา8-1 มารอบนี้แหละ ผมใช้ปืนสั้นเองนะ ไงเข้าหัวทุกคน มารอบตัดสินนะทุกคนรอบนี้ถ้าผมชนะก็คือชนะแล้วแล้วก็คือถือว่าชนะการแข่งขันครั้งนี้ไปด้วยนะก็ดูทรงก็น่าจะชนะทุกคนนะเพราะว่าคะแนนห่างกันเยอะ มา รอบนี้ผมใช้ปืนสั้นแล้วก็หมัด ผมจะโชว์ปืนสั้นอีกครั้งหนึ่งนะ3 2เฮ้ย
Los, los, los.
3-2 ก็จบแล้วทุกคน ก็โดนยิงไปเรียบร้อยทุกคนนะก็ชนะเกมนี้ไปได้นะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปหาไคโอหน่อยแล้วกันว่าไคโอมี reaction ยังไงบ้างนะฮะหลังจากที่แพ้ผมไปอีกครั้งหนึ่งฮะทุกคน
So sad, so sad. I need training more time. Next game, I will win.
จบเกมนะก็อย่างที่เห็นว่าใครชนะทุกคนนะเดี๋ยวเรามาหาไคโอหน่อยมาดู reaction แกว่าเป็นไงบ้าง Hello, my friend.
Hello, my friend.
<laughs> What happened, bro?
Oh, so sad.
You use นี่ไหม
Huh?
You use อันนี้ไหม
Who's?
ใช่ I need X0, but I cannot do it.
Huh?
You kill.
I think last match you can win 8-0.
I
Last match.
want, but I cannot.
But you one round, you one boxing.
<laughs> I tell you first. I tell you, yeah, I want to back boxing,
You play. Mm-hmm.
but I don't have skill. If I have skill,
You can.
you can. <laughs> But good, good, you good.
Good. It's better.
You the best. But I play computer. If mobile, I think I cannot.
Mobile is difficult. Computer is better.
คอมพิวเตอร์อะทุกคนแต่บอกไว้ก่อนนะมันไม่ใช่ว่าทุกคนนะคือคอมพิวเตอร์มันได้เปรียบก็จริงแต่มันก็ต้องใช้ฝีมือเหมือนกันคือถ้าคอมกับคอมอ่ะโอเคอยู่
But 2-1, eh?
หืม
2-1. Next time I will.
อัน 1,000 1,000 บาทนี่
Huh?
No.
Oh, my me, my me.
<laughs> ไม่มีไม่มีแต่ว่ามีแมตช์วอน
I sent you
after ปัตตานี
after up to you. Have Patani and the next week we play with the Konken here.
อืมปัตตานีนะ
Up to you.
ปัตตานีนะ
Patani? Okay. <laughs>
<laughs> But hey, first I buy ticket room too because I think I can win you two game.
So, <laughs> but it is I am better.
Oh, but you win me first. Oh, I have to buy three
Why? Why? <laughs> What happened?
because you the best ไง But good game, good game.
Yeah, thanks.
And have fan club, Thai fan club. If wanna with you.
Ah, come,
<laughs>
come play with me.
Come play นะถ้าว่างๆก็ไปหา
Yes.
ID ของไคโอได้ทุกคน โอเค thank you, bro.
I
นี่ you record ไหม
you. Yes, yes.
ถ้ามือถือด้วยกันอ่ะ กินขาด You best, you best, you the best. If mobile and mobile, I think you win.
You can play mobile. You never play.
I will practice for you. I will try นะ in iPad.
But you have iPad.
Yes, I have iPad. นี่ iPad มีฮะ iPad my friend. I borrow ยืม iPad เพื่อนมาเล่น In mobile I cannot play because small, small. I like big.
Yes, it's very small.
Okay, thank you. Good game. See you next time.
See you next time. I will train.
Yes.
Next time you play in iPad, okay?
Okay, I will training for mobile for you.
Okay, you ready? You tell me.
Yes.
Okay. <laughs>
โอเคประมาณนี้ทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับ See you, bro.
See you, my friend.